เพลงนะคะ
ฮะ
เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตทักทาย Kangsom ก่อนนะคะ
ครับผม
อยากจะถามว่ามีโอกาสได้มาเชียงใหม่บ่อยไหม
จริงๆก็บ่อยนะก็มาร้องเพลงที่นี่ก็บ่อยเหมือนกันมาเที่ยวก็บ่อยเหมือนกันนะครับผมมาทีไรก็ชาวเชียงใหม่น่ารักเหมือนเดิมครับผม
ค่ะ โอ้โห นี่แต่พูดภาษาเหนือได้ไหมหลายคนบอกว่าอยากเห็นแกงส้มพูดอู้เหนืออู้เมืองอะเจ้าอู้เมือง
อู้ไม่คือพูดไม่เป็นนะฮะ
<laughs> พูดไม่เป็นนะคะ
อยากหาคนสอนนะฮะ
เดี๋ยวสอน
มีใคร ไหนครับขอ
เดี๋ยวสอนใครสอนได้ใครพูด
มีใค รอยากมาสอนภาษาเหนือผมไหมครับ
มีไหมคะมีไหมคะมานี่เลยมานี่เลย
มานี่เลยมานี่เลย
มานี่เลย
ระวังนะระวังนะอ่ะ
ระวังนะลูกระวัง
ชื่ออะไรชื่ออะไรเจ้า
ชื่ออย่างเจ้า
ชื่ออะไรครับ
น้องนิ้งเจ้า
น้องนิ้ง
น้องนิ้ง จะสอนพี่พูดว่าอะไรเดี๋ยวก่อนอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอยู่เฉยอยู่เฉยอย่าดิ้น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 นะ
ตื่นเต้นน้องตื่นเต้นมือไม้สั่นไปหมดแล้วลูกทำใจดีๆลูกนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ลูกทำใจดี
เดี๋ยวผมไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะฮะ
อ๋อเหรอ อ่ะอู้เมืองอู้เมืองอยากจะให้พี่ Kangsom พูดภาษาเหนือ3 คำลูก
น่าฮักขนาด
แปลว่า
น่ารักมาก
น่ารักมากโอเค
ใครหนูหรือใครอ๋อพี่แก
อ๋อโอเคสอนพี่แล้วนะงั้นพี่พูดให้ฟังนะ
นะ น่าฮักขนาด สบตาด้วยสบตาด้วย
สบตา
ต้องสบตาด้วยสบตาด้วย
น้องสบตาพี่ เวลาครูเขาสอนเราต้องสบตานักเรียนด้วยนะฮะ
ถูกต้องใช่นะคะ
นะ
eye contact เราต้องมีลูก
เอายัง
พร้อมนะเก็บมือเก็บมือเก็บมือ
เก็บมือเก็บมือ อย่าต่อยพี่นะ พี่ไม่ใช่โจรน้องอ่ะ หน้าฮักขนา
โอ้
ด
ย เขาพูดเฉยๆเขาไม่ได้ชมเธอ เขินขนาดนั้นเลย <laughs> น่ารักขนาดแล้วพี่แกงส้มน่ารักไหมคะ
น่ารักมาก
ครับผมขอบคุณมากครับโอเคขอเสียงปรบมือนะครับขอบคุณนะครับครูสอนภาษาเหนือของผมระวังนะครับ
น่ารักมากนะคะโอเคก็ใช้ปรบมือให้กับน้องนิ้งด้วย น่าฮัก ใจเย็นๆนะลูก
ลงดีๆนะฮะ
ระวังบันไดระวังน้องนะลูกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหใจร้ายกับน้องมากนะฮะ
ใจละไม่น้องน่ารักนี่ต้องบอกว่าเลิกเรียนมาปุ๊บนี่พุ่งมานี่เลยใช่ไหมลูกโอ้โห
น้องน่ารัก ใช่ผมเห็นน้องเขาตั้งแต่ตรงนู้นน่ะ
ยังไง
แล้วน้องเขาก็ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วน้องเขาก็ดิ้นแบบเมื่อกี้จนมาถึงตรงเนี้ย นะน่ารักมากนะฮะ ขอบคุณมาก
ทุรนทุรายต้องบอกว่าน้องตื่นเต้นเป็นแฟนคลับของพี่ Kangsom เนาะติดตามผลงานมาตลอดนะคะแต่ว่าวันนี้
ขอบคุณมากครับที่มาดูครับ
Kangsom ไม่ได้มาทักทายแล้วก็มาฝากบทเพลงอย่างเดียวเอาเกมสนุกๆมามอบให้ด้วย
ครับ ถูกต้องครับผม
ใช่แล้วค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวสำหรับช่วงนี้ใครที่อยากจะเล่นเกมกับ Kangsom ไหนขอดูมือหน่อยเร็วโอ้ แต่กติกาของเรามีค่ะสำหรับใครก็ตามที่ถ่ายรูปนะคะ
นะฮะ
Kangsom เมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะขอ5 คนด้านบนเวทีมาเล
โชว์รูปด้วยครับเปิดรูปเลยเปิดรูปเลย
ย โชว์ด้วยในโทรศัพท์ถ่ายรูปไว้หรือเปล่าเมื่อกี้พี่ Kangsom เดินลงไปตั้งหลายรอบ
มา
มา1 2 3 4 5น้องนิ้งมาอีกแล้วเหรอลูกขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาเลย <laughs> นิ้งบอกว่าหนูขอเหมาเต็มเวทีนะ
มา อ่ะมา มามามาขึ้นมาขึ้นมา
มา 1 2 3 4 5